นี่มาหยังครับวันนี้มาหยังพาพี่น้องมาหยังมื้อนี้
ส่งทอส่งทอมานี่
มาส่งท่อเนาะครับเนาะ
อ่าส่งท่อส้วม
อ่า เส้นทางเป็นไดเนาะเส้นทางมื้อนี้เป็นไดเนาะมื้อนี้
เส้นทางเรานี่ ระบายสบาย
สบายสบายเนาะ
เออ
เส้นทางก็บ่
แบบน้ำน้ำแบบน้ำน้ำ
ไปดำน้ำพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อครับเส้นทางนี้ นี่ครับทางไปส่งของ ลำบากตรากตรำขนาดใดพี่น้อง
อ่า
นี่ครับ ไปส่งของไกลเด้
อ่า
บ่พอทน
นะ
ไปส่งไกลบ่มื้อนี้
ไปอยู่แพ้ผู้จะล้วน
แล้วก็อย่าล้วนนี่ดิ <laughs> คือไกลแท้ฮอดกูจะล้วนนี่ดิ
เห็นไปผู้จะล้วนออกไปผู้จะล้วนก็ได้
<laughs> เออ
จะไก่จะไก่เรา
อืม
ตามไก่บินตกนี่ละ
พอไกลบินตกนี่ติ ไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ทำใจนอนหัน
อ่าคำใสนอนหันแล้วพี่น้อง
มันขายองค์
เอฟซีเอฟซี
ๆอ่า
แฟนคลับทุกท่านนี่ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ
ขายเสียขายเส้นไป
ในการทำ
อืม
ทำคลิปเป็นคลิปเดินทางครับพี่น้องเป็นคลิปเดินทางคือเก่าล่ะครับ
รถก็ขายเส้นก็ขาย
จากผมสิเฮ็ดคลิปหยังล่ะพี่น้อง กระทาเวลาทานาออกพรรษาล่ะเดี๋ยวมีคลิปงานทุกต่างๆล่ะครับ เป็นคลิปสายบุญโดยเฉพาะล่ะครับอันนี้เที่ยวนี้
อ่าสายบุญ
อ่า ตอนนี้ก็เฮ็ดอันนี้ไปเบิ่งซะก่อนไปฟังๆซะก่อนพี่น้อง
ตัวนี้ไปกับสายฝน
อ่า อ่า ไปกับสายฝนซะก่อน
ไปกับสายบุญไปสักคน
ไปกับสายฝนซะก่อนพี่น้อง
ฝนตกก็บ่อยู่ในเท่า
นะ
ฝนตกก็บ่ได้หยุดได้เซาจักเทื่อ โซเฟอร์ก็จมๆหยังวะพี่น้อง
อ่า
อ่า
<laughs> โซเฟอร์ว่าจมเก่งขนาดนี้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ
ยกพวก
อ่า
อ่า
ยกพวกขาดขาดผู้ดูแล
<laughs> การพูดดูแล
อ่า โซเฟอร์โสด
<laughs> โซเฟอร์โฉด
โสด
อืม
โสดสดสด
โสดสดๆเลย
โสดสดๆเลยพี่น้อง
หาคนเก็บเงินให้อยู่บ่มี
<laughs>
เออ
หาเอาหาเอา <laughs>
ผู้ใดต้องการมามาเก็บเงินให้นะ
เออ
เออ
เก็บเงินซอยอั่น หัวหน้าใหญ่เพิ่นเด้อ
โซเฟอร์
ผู้ก็ได้สิบหกปี
เออ <laughs> เอาเอาแบบเอาแบบแขวมีหรือแขวบ่มี
แถวยังเต็มอยู่
โอ้ เออ
<laughs> เออพี่น้องเบิ่งที่เส้นทางพี่น้อง
บ่มีดอก ตัวเราของนุ่มมัวทั้งนี้ดอก
ไง โอ้กบเมื่อละหนึ่งโลแล้วกบ
พี่น้องเออท่ามกลางสายฝนแล้วพี่น้องลุยฝนอย่างเดียวครับพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน เข้าแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดหมักโม่หมักแตงเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ใส่หัวทิ้งไข่เข้าไป
เออใส่หัวเทียนไข่เข้าไปพี่น้องใส่หัวเทียนไข่หลายๆ มากับลูกพี่ใหญ่พี่น้องมากับลูกพี่ใหญ่ ช่างใหญ่ ในหนองเต่า
อ่าโอ้กล้วย
ช่างใหญ่ในหนองเต่าพี่น้อง
กล้วยอ้วนบ่
ครับพี่น้องเอ้ย พาเดินทางพาเบิ่งทางเบิ่งถนนหนทางคักๆแล้วครับ
โอ้น้ำเต็มไร่เต็มคัน
ในศอกในป่าคักๆแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับในศอกในป่าคักๆครับ
เป็นแต่มีป่าไว้เนาะ
น้ำมีป่าหลาย อ่า
มันให้หน้าน้ำมันเต็มนะ
อ่าน้ำเต็ม
ในเพชรสมัยตะกี้ถือปลาดุกโดยหลายโดยหลาย
อ่า ปลาดุกหลาย นี่นะครับพี่น้องทางกับคู่คักๆทางกับบดีเส้นทางกับบดีพี่น้องเอ้ย อบตกับมาเฮ็ดในเด้ออบต
อ่า
ไอ้ปล่อยอยู่ซื่อเด้ออบตเด้อ
อ่า
เออ
มาเฮ็ดแหน่มาเฮ็ดแหน่เส้นทางนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะเรียนก่อน
อ่า
เขามาแล้วเบิ่งทางในคลิปนำเด้อถ่ายคลิปลงไปให้เบิ่งแล้ว นี่เขามาเบิ่งทาง YouTube ก็ได้
เออ
นี่ล่ะเส้นทางตัวนี้ล่ะพี่น้อง เส้นทางไปกุดยาล้วนนี่แหละ เขามาเบิ่งแหน่ อบตทางใดก็สร้างเอาเขามาเบิ่งแหน่
เหลือโลครึ่งฮอด
เออเด็กโลกครึ่ง พอดี ห้านาทีพอดีเลย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดเลิกกด subscribe ด้วยนะครับ
รถมาละไปทางไหนเนาะ
รถมาแล้ว จอดให้มันแล่นไปก่อนรถเฮา
ลบตัว ให้เขาแลนไปก่อน
โอ้มันก็จอดคือกัน
เขามาก่อน
แน่
เขามาก่อน
เออหันมา
ไปได้เลยครับไปได้เลย ไปได้เลยครับ
ไปไปห่างห่างห่าง
ห่างห่าง
ห้างห้างห้าง
ห่างห่างห่าง
แล่นไป
ไปเลยครับไปเลย ไปส่งของเราพี่น้องว่ามันไปเลยดอก
อย่าไปเลยเด้อมันไกล
<laughs> อ่าใกล้ถึงแล้วครับพี่น้องใกล้ถึงแล้วเบิ่งเส้นทางพี่น้องเบิ่งเส้นทาง
ใช้เดิน ฮะ
หืม
ถึงใช้เดิน
ถึงพุ่นละ
จัก อีกโลครึ่งกูนี่ ไปกี่ห้อเฮียนเขา
<laughs> จะเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีนี่
ที่นี่แล้ว
<laughs> คือสาข้านนี่จังเตาเด้
ฮะ
<laughs> ข้านไปคือจังเตาแท้
ทางบ่ดี
ไม่อ่านว่าอะไรเด้
เออ
บอกที่สิหลุด
ทาง
เออ บ่แม่นเฮือนนี่บ่
ฮะ
บ่แม่นเฮือนหลังนี่บ่
จักว่าเจ้าแม่นโลครึ่งตัวนี้แล้ว
แม่นเฮือนหลังนี่
คันแม่นก็ลองถามมัน
แม่นตัวนี้แล้วถามมึงไปถามมึงแม่นอยู่บ่ที่มึงไปถามมันแม่นบ้านเฮียน
เออ
บ่
หลังนี้บ่ว่า
คิดว่าน่าน่าจะแม่น
คิดว่า
เออคิดว่าน่าจะ
เดี๋ยวเราเบิ่งทางกันมันเป็นตา
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เดินหน้าขึ้นเลย
คลิปนี้สวัสดีครับผม
นี่แล้ว